บัดนี้ มารดาเจ้าสติขึ้นฟื้นตื่น มืนตาดูลูกหน่อยเลี้ยวได้กะมืดมน หัวว่าโลกแก่นตนได้ขาเมียเทียบไว้ปานความว่าฟังหญิงม่านสะไพนางผู้ใจบา หยาดน้ำตามันดาไทยไหลลงน้องจนผาสวมเอามือกุมหน้าให้สร้างเป็นได้แท่ลูกเพียง เมียบ่ว่าเจ้าแกงทำเสียงแบบดอกเป็นโจรบ่รู้ตนมันดาผู้บอดตาทั้งสองเบื้องเพียงเอาใจให้มันเมียเจ้าโลกกระทำเฮ็ดให้วนนี่ตีเดียวแทนคนสนองแม่ด้วยสันขอนดอกทอนฟืน ลูกเมีย สั่งมาคิดตื่นตื่นบ่ยานสัวดอกเวียนภัย ใส่วงวานขนาวว่าสิพานั้นไปเยี่ยม นาสร้างบ่เนียมอายไทย กลางพงไผ่ สิเย้ย สูง มา ข้าเมียอยู่กลางดงทำเป็นโจรโหดเหี้ยมบ่เจียมกรอเบิ่งกระบาลนา สร้างหน้ามืดดอกหน้าด้าน บ่ตรองอ่านคะนิ่งหวนควรบอกคนบ่จักจิตเสียแต่เมียงกะเสียงเยี่ยม จิตเนเมียลูกใสลา แม่เป็นหมาหรือเป็นหยัง หรือเห็นร่างแม่เป็น ไก่ แม่นว่าเมีย มันสิดีปานไหน ยังสิเปรียบเทียมทอมันดาไทยแม่เจ้าของ มาเลี้ยวให้ ดอกอวง ปริเวทนาจิตจิตเห็นคราวตายังดีได้พำเพียรบุตราแก้วละ เลี้ยงมันโตเจริญแล้วเอาเมียมา ไว้ท่า คม สามยังเสียคารมของนางเมียงรอเมียเลี้ยงดอกตีเท่าออกมาอ่านละ มา สร้างอิฐนั้นเปียกบ้านโบราณท่านบอกเคยสอนบอกหามอนดูคักจังคอยลงมือลามลูกบุญธรรมยังไข่บางขอเข้ามากะไข่เน สิหาทางขาเมมาขายังอยู่จังสีบตีขาว่าอยู่เฮือน มาโนบ นาง มาโนเมยข้าเมียใจตายเมียนอย่าเหลือจงควงหูตา ข้าเมียสาคำเอ้ยอย่าจงเพียงนั้นเหลือ ไว้ ข้าไว้ไว้เดี๋ยวนี้เมียบ่มีความดีดอกลูกเกี้ยวแห่งข้าสา โอ้ยเด้น้องเลี้ยงเปียงเขาเปียงป่าเลี้ยงหมูมาให้กว่านี้รีบตีขาอย่าจงเพียง สาธุเด้อเทพพุทธาทรงแจ้งจงมาซอยเป็นสักขีข้าขอพี่ชีวิตแก่ลูกชายถวายเนื้อ มันเสียเมียก็เสียขาสั่งมันดาหักเมียใหม่ มืดชีวิตกายใจให้ลูกเข็นลูกขาขอชาวฟ้าจงซอยดู ลา เหลือใจ เดี เหลือใจ แน่ เสื้อว่าลูกบ่หูแม่นขึ้นอยู่ก็คือตายเนียงสุดตายสายยังดีสิสวงใจนั้นไปบาง มันตาฟังหูมันฟ้า ใจมันมาเฮ็ดบองสร้าง ให้ได้ฟังอย่าเอาอย่างให้มีแต่ท่อนี้ออกสันคอนตอบพระคุณ แห่งบ่ไปพัดแห่งวุ่นหัวใจวุ่นวายหนักเมดาบุตรด้วยความหักเขียนทอได้บ่พอสามมือถือว่าบุตรตานั้นซ้ำดวงตาคือเพิ่นว่าพ่อแม่เสียน้ำตาย้อนมาลูกเล่นเต่าขณะเว้านับบ่ไหว พ่อกับเมียเลี้ยงลูกได้แต่ลูกเกิดจนว่าหมดแต่ว่าบุตรผู้ทำเพี้ยนตอบพระคุณนั้นมีน้อยจบคำก่อนสุนทรถอยมันนางไหวเลี้ยวให้ห้ามลูกนี่มีเวรกรรมของตัวเองยังยิ่งสิริสัวกับพ่อกรรมละ ฉันผู้มากล่าวย้ำธรรมภาคอีสานเสียงพระเดียงควรแก่เวลาเสียไว้อาวสันไว้ มารดายอมอภัยให้บุตรธิดาสำนึกบาปคงสิทราบทุกทวนนามารดานั้นดอกเมียนไผ่ เสียงมารดาดอกคำให้ดอกก้องปานาสงสารจางแม่นมีบุญพานตั้งพวกคนดอกชาวบ้านบ่สงสารมันดาเดียงรอมาตีแทบไก่น้อมแห่งคิดไปพัดแห่งเอาโลดแสนเศร้า นา ก้าวมา นุ ก้าวมา นุ นา ก้าวมา นุ นา